สวัสดีครับ ดองของเล่นกลับมาอีกแล้ว อันนี้เราได้ประมูลนะครับ โมเดล GUEL GUEL JETURK นั่นเองนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นของบันไดนะครับ บันเพสโต GUEL JETURK ครับ นี่ไง เจ้าของหุ่นนะครับ กูเอล กูเอลอะไรวะ ดีลันซ่า แล้วก็ดาริบาเดนะครับ ผมมีทั้งสองตัว แล้วก็ยังไม่ได้ต่อทั้งสองตัว โอเค จากซีรีส์นะครับ Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury นะครับ โอเค นี่นะ ด้านข้างรอยังไงรอแค่ไหนอ๋อตอนแรกนึกว่าจะเป็นพระเอกที่ไหนได้โธ่ถ้าออกไปข้างนอกขนาดนั้นแล้วกลับมาใส่หน้ากากนะ ก็คงเท่เพราะปกติแล้วกันดั้มมันจะมีตัวที่ใส่หน้ากากทุกตัว เอ้ย ทุกซีรีส์เนาะ แต่ดันกลายเป็นว่า คุณแม่ใส่แต่หน้ากากอย่างเดียว โอเค เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยครับ จึบ นี่เราตัดออกมาจากในถุงอ่ะในกล่องแล้วนะครับ ตัวแค่ขาก็จะเท่ากล่องแล้ว แสดงว่าตัวใหญ่มากนะ ก็นี่นะครับ มีสองอย่าง มีฐาน มีขา มีตัว แล้วก็มีหัว โอเค ไปประกอบกันเลยจ้า โอเค ตอนนี้ก็เอามาจากถุงแล้ว ดูหัวก่อน หน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่ เป็นไง มีไฟด้วยหนึ่ง มีผมสองสี ข้างหลังเป็นอย่างนี้ อ่า ครับ โคตรเท่ แล้วก็มี อ่า ช่วง ช่วงตัวนะครับ เสื้อไม่ใส่ พาดไว้เฉยๆ นะจ๊ะ มีรอยไหม มีนิดๆหน่อยๆ ช่างมัน อ่า ประมูลมาในราคาประมาณ สองร้อยยี่สิบบาทนะครับ เราจะไม่บอกเพจนะ เพราะเดี๋ยวทุกคนจะกลับไปแย่งเรา <laughs> ปกติคนก็เยอะแล้วนี่ขา เราจะ อ่า ประกอบกันได้นะครับ ชึบ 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 อ่า นี่ขาก่อน ปึ๊บ อ่า ขาก่อน ปึ๊บ หนึ่งตัว อ่า ตัว ปึ๊บ อ่า หัวหาย ไม่เป็นไร ยืด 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 ยืดอะไรนะ ยืดกล้อง อืม อ่า โอเค แล้วก็ใส่หัวนะครับ เฮ้ย ใช่ป่าวะ ขอเช็คก่อนนะ อ๋อ อ๋อ อืม เอวหลวม น่าจะกิน น่าจะผอมแหละ เอวหลวม อ่า โอเค ประมาณนี้ เท่ไหม เท่ดี นี่นะครับ เป็นไง อย่างจับ เราจะวัด จากฐานก่อนนะ เออ ประมาณยี่สิบสองเซน เพื่อนๆเห็นหรือเปล่า ถึงไหม ถึงไหมยี่สิบสองเซน ประมาณนี้ครับ ยี่สิบสองเซนนิดๆ หรือไม่ก็ยี่สิบเอ็ดจุดห้านะ แล้วก็ถ้าวัดจาก ฐาน ถึงนี้ก็จะประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเซน เพราะฐานมัน ฐานมันเซนครึ่งอ่ะ ฐานมันเซนครึ่งนะ โอเคนะครับ ก็สำหรับ GUEL JETURK นะครับ ลูกรักของพ่อนะครับ ก็มาแต่เพียงเท่านี้อ่าดูข้างหลังก่อนแฟบ มาดูด้านข้าง ดูด้านหลัง แล้วก็ด้านซ้าย โอเค จบข่าว สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย